สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมาสัมภาษณ์ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ที่อยู่ข้างโรงพยาบาลนะครับผม ก็ไปดูกันครับ
ก่อนอื่นที่จะดูคลิปต่อนะครับ ขอแนะนำสมาชิกก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนกันต์ ศรีดาวเรือง เลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐเอก อินทะ เลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับผมนายพรเทพอารมณ์เลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับผมนายพระพิสิทธิ์ชัยวัฒน์เลขที่สิบเจ็ด
คือแล้วก็สุดท้ายกับผม นายศุภชัย ปิ่นตา เลขที่ยี่สิบ กลุ่มของพวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสอง
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาลแพร่รามกันนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันเลย บรรยากาศภายในร้านก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ผลัดวนเวียนกันมารับประทานอาหาร งั้นก็ตัดไปตอนสัมภาษณ์กันเลยนะครับผม
ครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ร้านอาหารตามสั่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าร้านชื่ออะไรครับผม
ชื่อร้านป้าเอียดตามสั่ง
โอเคครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาประมาณ ประมาณก็เกือบสามสิบปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อครับผมเอ่อทำไอ้ที่ยังไงถึงมาเปิดร้านอาหารครับ
คิดยังไงเหรอ ก็แต่แก่แต่ก่อนเนี่ยป้าเขาเป็นลูกจ้างเขาก่อน
ครับผม
ลูกจ้างเขาทีนี้ว่าพอเป็นลูกจ้างเขารู้สึกว่าตัวเองก็มีฝีมือแล้ว
ครับ
ก็กลายว่านายจ้างเขาก็เปิดย้ายร้านใหม่ ร้านที่อยู่ก็ปุ๊บก็ให้ป้าควบคุมเอาตั้งแต่บัดนั้นมาก็เลยกลายเป็นกิจการของตัวเองไปเลย
ก็คือตึกนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้อยู่เป็นเพิงยาคาหลังเก่า แล้วค่อยย้ายเข้ามาตึกนี้
ครับผม ก็อุปสรรคในการทำงานมีอะไรบ้างครับ
อุปสรรคก็ ก็ไม่มีนะเพราะว่าส่วนมากเราเราทำต่างคนต่างรู้งานกัน เราแบ่งหน้าที่การทำงาน
ครับผม มีเมนูแนะนำไหมครับ
เมนูแนะนำส่วนมากจะเป็นพวกกะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบ แล้วก็เป็น หมูกระเทียมที่นักเรียนชอบกินกันเด็กอ่ะ
ครับผม ก็มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับ แนะนำร้านอะไรอย่างนี้ครับ
จะแนะนำร้านอะไรไหมเพราะว่าส่วนมากร้านป้าเอียดตามสั่งก็จะเป็นที่รู้จักของเด็กพิลิอ่ะประจำเลยแต่ก่อนนี้นะ
ครับผม ครับ
จนมาทุกวันนี้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ครูในโรงเรียนก็รู้จักก็จะมาร้านนี้ประจำ
ครับผม บอกพิกัดร้านได้ไหมครับว่าอยู่ละแวกไหน
พิกัดร้านก็อยู่ข้างโรงพยาบาลแพทย์รามเป็นตึกแถว
ครับผม ครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อเหรอครับ ผมยังไม่เห็นคนซื้อเลย เอา เดี๋ยวก็รู้เขาไม่ทำให้ไง เดี๋ยวก็รู้เขาไม่ทำให้
อ๋อเดี๋ยวลุงไม่ทำให้ลุงก็มาทำกับเรา ป้าไม่ได้เนาะ
ครับครับครับ
ป้าทำให้หมด มาแล้วคณะเออได้แล้วคณะ แล้วตอนลืมไปแล้วว่ะ เออรอแป๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว